พูดแทนใจคนจบใหม่ พูดแทนใจคนที่ยังบรรจุไม่ได้ที่เป็นอัตราจ้างหรือเป็นพนักงานราชการ เขาไม่ได้เสียเงินแค่ค่าสมัคร เขาเสียเงินค่าน้ำมันซึ่งแพงมาก ไปสอบไปสมัครก่อน ขับรถไปสมัครหมดเท่าไหร่ ไปกลับหมดเท่าไหร่ ค่าสมัครอีก ค่าถ่ายรูปอีก และต้องไปสอบอีกรอบ รวมมีค่าน้ำมันรอบใหม่นะคะ ไปและกลับ ค่าที่พักด้วย ถ้าบางคนไม่ได้สอบจังหวัดตัวเอง แล้วค่าอะไรอีก ค่าเอกสาร เอาที่เป็นสาระหลักแก่นสารความแบบความรู้ความสามารถพิเศษที่เขามีอ่ะมาใช้ในการให้คะแนนนะคะ ไม่ต้องเอาสวยหรูรูปเล่มที่เขาต้องไปจ้างทำอีก หรือบางทีไม่ต้องจ้างเขาทำเอง แต่ว่าวัสดุมันแพงนะคะ กระดาษทั้งเคลือบทั้งแบบเข้าเล่ม ล่าสุดที่ถามมาคนรู้จัก สอบกรณีพิเศษที่ผ่านมา ค่าสมัครแพงค่าน้ำมันไปกลับสองรอบทั้งสมัคร ทั้งสอบ ทั้งรูปทั้งเล่ม อย่างที่บอกเมื่อกี้ หมดไปไม่ต่ำกว่า ห้าพัน